บ้านสามเสือสวัสดีค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงพาชมบ้านเวอร์ชั่นภาษากลาง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่ 3 บ้านลุงหารไม้เก่าก็อยู่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคาม หลังนี้มีขนาดหน้ากว้าง 6 เมตร 10 คูณยาว 7 เมตร มี 1 ห้องนอน 2 ระเบียง 1 ห้องครัว 1 ห้องน้ำ มี 2 บันไดเป็นบ้านทรงเตี้ยเสา 10 ต้น บ้านหลังนี้เป็นบ้านทรงจั่ว อยู่ในราคา 350,000 บาท พร้อมติดตั้งฟรี สามารถต่อรองราคากับทางร้านได้ การจัดส่งทางร้านก็ส่งทั่วไทย ค่าจัดส่งภาคอีสานส่งฟรี ภาคอื่นๆส่งกิโลเมตรละ 30 บาท ต่อไปก็จะพาขึ้นไปชมบนบ้านกันต่อเลย สำหรับบ้านหลังนี้มีบันได 3 ขั้น ระเบียงด้านหน้าพร้อมม้านั่งมีขนาดประมาณ 3 เมตร 10 คูณเมตร 50 ต่อไปก็จะพาไปชมภายในตัวห้อง ก่อนเข้าภายในตัวห้องก็จะมีประตูชุดใหญ่ 1 ชุดเป็นแบบบานเลื่อน ห้องนี้มีขนาดประมาณ 3 เมตร 10 คูณ 3 เมตร 50 ฝ้าเป็นฝ้าหลุมฝ้าไม้ ผนังทางร้านบุด้วยไม้อัด อยากให้ทางร้านบุด้วยไม้หรือสมาร์ทบอร์ดก็สามารถสั่งได้ หน้าต่างเป็นแบบบานเลื่อนมี 2 ชุด ในส่วนของสายไฟทางร้านก็เดินสายไฟไว้ให้เรียบร้อย ตามจุดต่างๆ ลูกค้าต้องเอาไปติดตั้งหลอดไฟแล้วก็หม้อไฟเอง ถ้าอยากให้ทางร้านทำให้ก็สามารถสั่งเพิ่มเติมได้ เดินมาถึงหลังบ้านก็จะมีประตูเพื่อกั้นห้องน้ำห้องครัวแล้วก็ห้องนอน สำหรับประตูก็เป็นแบบบานเลื่อนสะดวกสบาย พื้นธรณีประตูก็สะดวกสบายในการทำความสะอาด เพราะว่าเรียบสามารถปัดกวาดออกไปด้านหลังบ้านได้สะดวกสบาย เปิดประตูมาด้านหลังก็จะแบ่งทำห้องครัวแล้วก็ห้องน้ำ ห้องละเมตร 50โซนห้องครัวก็จะมีประตูออกไประเบียงด้านหลังบ้านเป็นแบบบานเลื่อน 1 ชุด ก็คือตรงนี้เลย ถัดมาก็คือห้องครัวพร้อมเคาน์เตอร์ 1 ชุด มาพร้อมซิงค์ล้างมือล้างจาน หรือว่าแล้วแต่สะดวก ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำ 1 ห้อง ทางร้านก็ปูพื้นสำเร็จไว้ให้เรียบร้อย ลูกค้าต้องเอาไปติดตั้งสุขภัณฑ์ แล้วก็ตกแต่งภายในเอง ทางร้านทำไว้ให้แค่นี้ จากห้องนอนมาห้องครัวมาห้องน้ำก็มีประตูกั้นมิดชิด เพื่อแบ่งเป็นสัดส่วนสะดวกสบาย พื้นธรณีประตูที่ออกมาครัวหรือว่าออกไประเบียงด้านหลัง ก็แบบเรียบ สะดวกในการทำความสะอาด ออกมาระเบียงด้านหลังก็จะมี พื้นที่ตรงนี้ประมาณ 3 คูณ 3 เมตร มาพร้อมม้านั่ง 2 ฝั่ง 2 ด้าน ข้างหลังก็จะมีบันไดทางขึ้นลงอีก 1 ทาง ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง สามารถขึ้นลงได้ 2 ด้าน 2 ฝั่งเลย สรุปบ้านหลังนี้มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว 2 ระเบียงด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังมาพร้อมม้านั่ง มี 2 บันไดด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เป็นบ้านทรงเตี้ย อยู่ในราคา 350,000 บาทพร้อมติดตั้งฟรี ในส่วนของราคาบ้านจะไม่คงที่ขึ้นอยู่กับราคาวัสดุ ทางร้านก็มีการปรับเปลี่ยนราคาเพื่อให้เหมาะสมทุกปี สามารถสอบถามกับทางร้านเพิ่มเติมได้ แล้วก็สามารถต่อรองได้ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจบ้านลุงหารไม้เก่าล็อกที่ 3 ก็สามารถติดต่อทางร้านได้โดยตรง ทางช่องก็เป็นสื่อกลางในการพาชมแบบบ้านต่างๆของทางร้าน แล้วก็อัปเดตข้อมูลล่าสุด อยู่เสมอ ท่านผู้ชมสามารถติดตามและรับชมได้ ทางช่องก็จะพามาอัปเดตข้อมูลล่าสุด แล้วก็แบบบ้านให้ชมอยู่เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามและรับชม เป็นกำลังใจให้ช่อง บ้านสามเสือ เวอร์ชั่นภาษากลาง สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ